ผลการปฏิบัติกิจกรรม ประจำเดือนตุลาคม 2562 4 ตุลาคม นายกสมาคม เป็นประธานเปิดการแข่งขันฟุตบอลประเพณี เซนคาเบียนและสำนักงานเขตดุสิต ครั้งที่ 24 ร่วมกับนายดิชาคงศรี ผู้อำนวยการเขตดุสิต ณ สนามมาร์ตินเดอตรู โรงเรียนเซนคาเบียน ในช่วงเย็น นายดุลาดิลกดุลาลัมพะ นายกกิตติมศักดิ์ เป็นประธานงานเลี้ยงสังสรรค์ ร่วมกับนายพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการ ณ ห้องจัดเลี้ยงสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียนชั้น 2 7 ตุลาคม หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ในฐานะประธานจัดงาน 100 ปี เป็นประธานการประชุมเรื่องการจัดงาน 100 ปีโรงเรียนเซนคาเบียนครั้งที่ 12 ณ ห้องประชุมพลเอกอัครเดช ศศิประภา ชั้น 3 สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียน 18 ตุลาคม นายกสมาคม เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกอล์ฟ SGA League 2019 ครั้งที่ 3 โดยมีคณะกรรมการสมาคม และศิษย์เก่าจากหลายรุ่นเข้าร่วมการแข่งขัน ณ สนามกอล์ฟกรีนวัลเล่คันทรีคลับ ถนนบางนาตราด กม. 15 อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ 23 ตุลาคม นายกสมาคม เป็นประธานการประชุมเดือนตุลาคม 2562 ณ ห้องประชุมพลเอกอัครเดช ศศิประภา สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียนชั้น 3 28 ตุลาคม นายกสมาคม นายพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการ นายสุขุมจันเจริญสุขเหรัญญิก พลอากาศโทอภิชัยระเบียบ ประธานฝ่ายกีฬา และกรรมการฝ่ายกีฬา ร่วมประชุมเตรียมงานเรื่องการแข่งขันฟุตบอลประเพณี บวรนิเวศและเซนคาเบียนครั้งที่ 49 และร่วมรับประทานอาหารกลางวัน ณ ห้องประชุมสมาคมศิษย์เก่าบวรนิเวศ ถนนสามเสน โดยพลเอกนิพนธ์ศรีตบุตร นายกสมาคมศิษย์เก่าบวรนิเวศเป็นประธาน 30 ตุลาคม นายกสมาคม มอบหมายให้นายสุขุมจันเจริญสุขเหรัญญิก และนายเรืองศิลป์มงคลเกษม หัวหน้ากีฬายิงปืน ไปร่วมงานพิธีมิสซา เปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2562 ณ หอประชุมเดอมงฟอร์ต 31 ตุลาคม นายกสมาคม มอบหมายให้นายพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการ เป็นผู้แทนเข้าร่วมประชุมสมาพันธ์ ประจำเดือนตุลาคม 2562 ณ ห้องประชุมพลเอกอัครเดช ศศิประภาชั้น 3 สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียน โดยมีนายอาคมสุภางเผ่า นายกสมาพันธ์เป็นประธาน